สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แห่ร่วมยินดี หลังบอสบิ๊กโพสต์ถึงโกกิแบบนี้เนาะครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะครับ ทาง บอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ พี่น้องผ่านเฟซของเพิ่นนะครับ คุณทิติวุฒิวารุณนะครับ ซึ่งเป็นการโพสต์รูปของทางน้องโกกินะครับ แล้วก็พร้อมแคปชั่นแบบนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ น้องสาวฉัน มันก็เก่งได้พี่ชายนั่นแหละวสันครับพี่น้อง ผู้จัดการฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดร และบาร์โฮสสาขาขอนแก่นนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือหมายถึงทางน้องโกกีนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นก็ได้รับตำแหน่งนะครับ ก็คือเป็นผู้จัดการนะครับฟินแลนด์คาเฟ่ก็คือเป็นคาเฟ่ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดอยู่อุดรนะครับ สาขาอุดร แล้วก็สิมีบาร์โฮสนะครับที่เพิ่นเคยประกาศเคยบอกก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้องที่อยู่ขอนแก่นก็คือบาร์โฮสก็สิเป็นทาง น้องโกกีนี่แหละครับพี่น้องที่สิเป็นผู้จัดการนะครับ ก็คือบอกง่ายๆนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ งานหลายอยู่แล้วนะครับ พี่น้องบัดที่นี่พอมีธุรกิจนะครับคาเฟ่แล้วก็ธุรกิจบาร์โฮสมา เพิ่นก็เลยได้มอบหมายหน้าที่ตรงนี้ครับให้ทางน้องโกกินะครับเป็นผู้จัดการนะครับ เป็นผู้บริหารบอกง่ายๆนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้น FC กาแห่เข้ามานะครับ ยินดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่น้องส่วนมากก็บอกว่ายินดีกับน้องโกกิด้วย เก่งสวยรอบด้านนะครับ ซึ่งทางน้องโกกิเองเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คือกันนะครับ พี่น้องนะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่า ล่าสุดรับงานพรีเซนเตอร์ค่ะว่าสั่นครับพี่น้องพร้อมกับสติกเกอร์หัวเราะกับความหมายก็คือว่า เพิ่นก็เอาทุกงานคือกันประมาณนี้นะครับ พี่น้องล่าสุดนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์พร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับทางพี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่มฟินแลนด์ก็มาคอมเมนต์นะครับสติกเกอร์หัวใจให้นะครับน้องจินนี่ซีโฟก็มาออกมาคอมเมนต์ว่าสวยจึ้งมากค่ะว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับนอกเหนืออื่นใดกะ ขอแสดงความยินดีกับทางน้องโกกิเนาะครับผมเป็นผู้จัดการนะครับฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรนะครับ แล้วก็จะได้เป็นผู้จัดการของบาร์โฮสสาขาขอนแก่นด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องบ่ว่าสิมีเรื่องราวดราม่าหรือว่าคนหรือว่าเพจต่างๆ ที่โจมตีแล้วนะครับ เราก็บ่ได้ตอบโต้อย่างพี่น้องเราก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานของเราไปนะครับ ยิ่งรถแห่นี่ งานก็เข้ามาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเนาะครับ ใครจะพูดใครจะว่าอะไรให้นะครับ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว มีแต่สิรวยไปหน้าเนาะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ